ครับ สวัสดีครับนักเรียนนะครับ สัปดาห์นี้นะครับเป็นการ ขึ้นเรื่องใหม่นะครับของคณิตศาสตร์นะครับเป็นเรื่องของ เส้นขนานนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เขาให้เราเนี่ย หัดนะครับวัด นะครับ ดูว่าอันไหนมัน มีขนาดมุม 90 องศานะครับ ส่วนไอ้ตัวที่ 90 องศาเนี่ย ให้เราสังเกตดูง่ายๆเลย อันไหนที่มันตั้งฉากกันนะครับ แสดงว่าอันนั้นเป็นมุม 90 องศานะครับ แล้วในนี้นะครับเขาบอกว่า วัดขนาดของมุมที่กำหนด ถ้ามุมใดมีขนาด 90 องศาให้เขียนสัญลักษณ์ นะครับ แสดงการตั้งฉาก คุณครูคิดว่าเราน่าจะ ส่วนน้อยนะครับ น่าจะยังไม่มีไม้ นะครับ วัดมุมนะครับ เราก็ ใช้วิธีการสังเกตนะครับให้เลือกเอาเฉพาะ ข้อที่ เป็นมุม 90 องศานะครับแล้วก็ เขียนสัญลักษณ์ แสดงการตั้งฉากลงไปนะครับ อย่างเช่น ในนี้นะครับก็จะมีข้อที่2นะครับที่ตั้งฉากกันนี่คือมีมุมตรงนี้ที่มันตั้งฉากกันนะครับ คุณครูก็ จะทำนะครับสัญลักษณ์ อย่างนี้นะครับนี่คือสัญลักษณ์ของ มุมที่มันตั้งฉากกันนะครับหรือว่ามุมที่มันมีขนาดมุม 90 องศานะครับ สำหรับในนี้นะครับในบรรดา 6 ข้อนี้มีข้อไหนอีกบ้างที่ เส้น นะครับ หรือมันทำมุมตั้งฉากกันนะครับก็ให้เราทำสัญลักษณ์ตรงนี้ลงไปนะครับตรงมุมของมันนะครับ พอมาถัดมา เขาก็บอกว่าตรวจสอบว่าเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงคู่ใด ขนานกัน นะครับเพราะเหตุใดและเขียนสัญลักษณ์แสดง การขนานกัน นะครับ ตัวอย่างเขามีเส้นมาให้นะครับ เป็นเส้นตรง AB นะครับ กับ GD นะ ที่มัน กับ C นะครับ C ขอโทษทีอันนี้ C นะครับ CD นะครับ แล้วก็มีเส้น EF นะครับตัดผ่าน2เส้นนี้ นะครับ อันนี้เขาก็บอกว่า AB เนี่ยเส้นตรง AB เนี่ยมันขนานกับ CD อันนี้คือสัญลักษณ์ขนานนะครับจะมี ตัวทับ2อันคู่กันนะครับ เพราะอะไรเพราะเส้นตรง AB เนี่ยและเส้นตรง CD เนี่ยห่างกัน 1.5 เซนติเมตร เท่ากันตลอด ยาว 1.5 เซนติเมตรเท่ากันตลอด จริงไหมลองเอาจุดนะครับ จุด A กับจุด C ทำไมเขาบอกว่าห่างอันนี้อ๋อ อันนี้นะครับ ลองวัดดูแล้ว มันไม่ได้ 1.5 เซนติเมตรแต่มันได้2เซนติเมตรนะครับ แสดงว่าในนี้เขาอาจจะ ตัวอย่างนะครับมันเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ คือ2เส้นเนี้ยมันตีคู่กันไปนะครับด้วยระยะห่าง 1.5 เซนติเมตรตลอดเส้นนะครับตั้งแต่ตรงเนี้ยเนี่ยยาวขึ้นมาเนี้ย นะครับ เนี่ย มันยาวเท่าเดิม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 มาอย่างนี้เลยนะครับแสดงว่ามันขนานกัน ทีนี้เรามาดูคุณครูก็จะให้ ตัวอย่างทำตัวอย่างให้1ข้อ ก็คือ เอาข้อ2กันแล้วกันนะครับ ก็ดูว่าอันไหนที่มันคู่กันนะครับในนี้นะครับมีหลายเส้น ครูมองเห็นแล้วนะครับก็คือ เส้นตรง ST แล้วก็เส้นตรง MN นะครับ อันนี้ได้ทั้ง ST หรือ TS ก็ได้นะครับอันไหนขึ้นก่อนก็ได้ นะครับ ครูก็จะวัดยาวประมาณ1เซนนะครับ อันนี้ยาวประมาณ1เซนนะครูก็จะเขียน เส้นตรง ST นะครับขนานกับเส้นตรง MN นะครับ ถ้ามันไม่มีลูกศรตรงปลายนะครับให้ขีดตรงเฉยๆแบบนี้นะครับ ถ้ามันเป็น มีแหลมๆนะครับหัวลูกศรอยู่ปลายเส้นก็ต้องใส่แบบนี้นะครับ เพราะอะไร เพราะ เส้นตรง ST และ เส้นตรง CD เนี่ย ห่างกัน เท่าไหร่1เซนติเมตร1เซนติเมตร นะครับ1เซนติเมตร เท่ากันตลอด นะครับ อันนี้ก็จะเป็น คำตอบ1ข้อนะครับ ในอีกเหลืออีก3ข้อนี้เราก็มองว่ามีคู่ไหนที่มันขนานกันนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ต่อมา การสร้าง เส้นขนาน อันนี้ง่ายนะครับ อันนี้ทำให้ดูเลย1ข้อนะครับแล้วอีก 3ข้อนะครับเราก็ทำเอง เขาบอก ลาก เส้นตรง BN ให้ขนานกับเส้นตรง AM นะครับและอยู่ห่างกัน2เมตร2เซนติเมตรนะครับเราก็ วัดตรงนี้เลยนะครับให้มันตั้งฉากนะครับ ให้มันตรงๆ จุดตรงนี้1จุด นะครับ อันนี้เป็นสูตรลัดนะครับ แล้วก็มาจุดตรง2เซนติเมตรอีก1จุดนะครับแล้วเราก็ เอาไม้บรรทัดทาบนะครับ ลากเส้นเลย แบบนี้นะครับแล้วก็ใส่หัวลูกศร เขาบอกว่าเส้นอันนี้ก็คือเส้น BN นะครับนี่ก็ได้แล้วนะครับ เส้นตรง BN ที่ขนานกับเส้นตรง AM นะครับ ก็จะห่างกัน2เซนตลอดนะครับห่างกัน2เซนตลอดฮะ มันคลาดเคลื่อนได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่า เราอาจจะขยับมันนะครับ วันนี้ก็ ให้เพียงเท่านี้นะครับส่วนตรงนี้ส่วนตรงนี้ เดี๋ยวเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับเขาบอกให้ลาก เส้นตรง MN และ CQ ให้ขนานกัน และ อยู่ห่างกันกับ AB อยู่ห่างกันกับ AB นะครับลากเส้น2เส้นให้มัน ขนานกัน อ๋อ ก็เอ๊ะเหมือนมีรอยตรงนี้นะครับ ก็ลากนะครับ ตรงนี้เหมือนมันมีรอยอยู่นะครับ ลากเส้นตรงนี้นะครับ กับ ตรงนี้ นะครับ มันก็จะห่างเท่าๆกันประมาณนี้นะครับไปเรื่อยๆเลย นะครับนี่ไม่เท่ากันเรื่อยๆเลยนะครับ ก็โดยให้เส้นหนึ่งเป็น MN เส้นหนึ่งเป็น CQ นะครับครูก็จะให้ตรงนี้เป็น MN นะครับ ตรงนี้ก็เป็น CQ นะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับวิธีการสร้างไม่ได้ยากนะครับแต่เป็น ความรู้พื้นฐาน นะครับในเรื่องนี้ก่อนที่เราจะ ไปในเรื่องที่มันยากกว่านี้ในเรื่องของเส้นขนานนะครับไปใน ส่วนที่มันยากกว่าตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ